Vlog with Win หนึ่งทริปวันนี้ก็จะพาทุกคนไปตามล่าหาน้องแพนด้าใน EP หนึ่งว่าเจอหรือเปล่าน้องเฮาเฮานั่นเอง การเดินทางง่ายมากเดินทางจากสุวรรณภูมิไปเทียนฝูเฉิงตูใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง เราเดินทางตีสามนะทุกคนไปที่นู่นถึงประมาณ หกถึงเจ็ดโมงเช้าใช้เวลาแป๊บเดียวหลับแค่ตื่นเดียวก็ถึงเลย เรามาดูกันว่า EP หนึ่งนี้เราจะเจอน้องแพนด้าหรือเปล่า แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งคือตามล่าหาหิมะครั้งแรกว่าจะเป็นยังไงในเฉิงตูนะ หลังจาก land เจ็ดโมงเช้านะทุกคนก็นั่งรถบัสต่อไปในเมืองประมาณ สิบห้าหยวนหรือ เจ็ดสิบห้า บาทนะก็ถือว่าราคาดีเลยแหละ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยหลังจากที่ถึงในเมืองนะทุกคนคือการไปเช็คอิน แต่ก็ลืมคิดนะว่าตอนเช้าคือไม่มีโรงแรมที่ไหนจะให้เช็คอินอย่างแน่นอนนะ ก็เลยไป sightseeing ในตัวเมืองนิดหนึ่งว่าแบบมีอะไรบ้างน่าสนใจน่ากินน่าเที่ยวบ้างนิดนึงนะทุกคน แล้วก็เอากระเป๋าไปฝากไว้ช่วงประมาณ เจ็ดถึงแปดโมงเช้าประมาณนี้ การเดินทางต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคนก็คือกองทัพต้องเดินด้วยท้อง หลังจากเก็บกระเป๋าเสร็จแล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินร้านนี้เลยต้องบอกว่าหลายๆคนก็คือคนไทยรีวิวเยอะมากๆเลยนะก็คือต้องมาตำแล้วล่ะ มื้อแรกในเฉิงตูเราก็สั่งข้าวหน้าเป็ดไปเลยประมาณ ยี่สิบ หยวนก็ราคาดีน่ารักน่ารักไม่ได้แพงมาก ถ้าไม่อยากกินของในห้างทุกคนสามารถเดินแบบรอบๆได้นะ มีของ local local ขายอยู่แบบสามารถลองได้เยอะมากเลย จริงๆตอนที่เดินนะทุกคนประมาณช่วงเช้ามากคนก็คือแบบไม่ค่อยได้คึกคืนเท่าไหร่ แล้วก็แต่เราก็หาของกินได้โดยทั่วไปเลยนะ อย่างเช่นชานี้ก็คืออร่อยมากแบบนมนมครีมครีมมี่ creamy นิดนึงก็สามารถไปตามกันได้นะสำหรับใครที่กังวลเรื่องของการใช้จ่ายที่นี่นะทุกคนง่ายมากนะ ไม่ต้องใช้เงินสดใช้แค่ WeChat แล้วก็ Alipay ผมแนะนำให้ผูกบัตร Union Pay คือง่ายมากๆ แต่ว่าใช้เป็น Visa และ Mastercard ก็ได้แต่ว่าบางร้านมันไม่รองรับเพราะว่าเราอยู่ในจีนอะเนาะแต่โดยส่วนใหญ่ที่นี่ทุกคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะไม่ค่อยรับเงินสดกันเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามีเงินสดไม่ก็ไม่จำเป็นต้องแลกมาก็ดีกว่า อยากจะบอกว่าคนที่นี่จะไม่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะ เขาจะใช้ภาษาจีนซะส่วนใหญ่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้ Google Translate นะ แม้แต่กระทั่งการสั่งขนมที่นี่นะ เราต้องถ่ายรูปให้เขาดูว่าเราจะสั่งอะไรบ้าง แต่คนที่นี่ก็พยายามเข้าใจในสิ่งที่ชาวต่างชาติพูดนะว่าเราต้องการอะไร แล้วก็น่ารักมากๆนะทุกคน แถมขนมที่สั่งมาวันนี้ก็อร่อยมากๆนะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะหนึ่งวันยังไม่จบน้องก็ยังไม่เจอนะ ทุกคนวันนี้ตอนดึกนะก็พาไปหาอะไรกินนี่ชาแพนด้านี่ก็คือแบบต้องไปลองมันเป็นถิ่นของเขาจริงๆสำหรับยามค่ำคืนที่นี่นะทุกคนครึกครื้นมากตกเย็นนี่ก็คืออากาศเย็นสุดๆสำหรับใครที่ไปที่นี่ก็ลองไปเดินดูsightseeing ในเมืองกันได้นะ ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆนะ ตกดึกมาหน่อยวันนี้ก็ไปที่อันชุนสะพานที่ดังที่สุดในเมืองเฉิงตูถ้าเกิดไม่มาคิดว่ามาไม่ถึงแน่นอน สามารถเรียก ที ที ได้นะทุกคนในเฉิงตูก็ประมาณราว ยี่สิบ หยวน สิบ กว่าหยวนประมาณนี้ไม่แน่ใจนะสำหรับวันนี้ก็ยังไม่เจอน้องเฮาเฮาแล้วก็ยังไม่เจอหิมะแต่อย่างใด ไปดูกันว่า EP สอง จะเจอหิมะหรือเปล่าที่คิดว่าแบบมันจะทำให้เราสถานลบสิบกันไปเลยสำหรับวันนี้นอนก่อนละฝันดีจุ๊บจุ๊บ